สุขสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน ทั้งไทยทั้งลาวเนาะจ้า ทั้งต่างประเทศ มื้อนี้เกียงสาวลาวพามากินก้อยกะปอมพี่น้อง ก้อยขี้กะปอม เอาไปย่างแล้วก็มาฟักมุ่นๆพี่น้อง ให้ละเอียด ก็ใส่บักม่วงพี่น้อง บักม่วงแก้วเด้อ หรือว่าม่วงต้นบ้านเฮา ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย หอมแดงหั่นพี่น้องค่ะ แล้วก็ลูกโดดเบิ่งพี่น้อง ลูกโดดก็เผ็ดเผ็ด บักพริกอันนี้นะ พริกบ้านเฮานั่น หั่นลงไปแล้วพี่น้อง สองลูก ย่านบ่เผ็ด เฮาใส่ลงไป เป็นเมนูบ้านๆเฮานะ หลายปีแล้วบ่ได้กินพี่น้อง มาอยู่กรุงเทพฯจักปีละ 17 ปีพี่น้อง หาก็ได้กินเนี่ย ว่าบ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะจ้ะ อยู่ในตลาดเพิ่นก็แพงแน่นะ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นกลับบ้านเพิ่นแล้วมาเอามาพี่น้อง มาจากอุบลได้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ กินกับกะ ผักกินกับกะยอดกระถินพี่น้อง ยอดกระถินอ่อนๆ แล้วก็ผักติ้วพี่น้อง ติ้วบ้านเฮานะ เพิ่นเด็ดมา บ่แก่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเขียว เนี่ย เอาไปแกงใส่เห็ดก็แซ่บพี่น้อง มีถั่วพูจักหน่อยนะ อยู่ล่างพี่น้อง ถั่วพู กับถั่วผัก ถั่วนั่นนะ ถั่วบ้านเฮาน่ะนะ ถั่วริมโขง แม่น้ำโขงเพิ่นเก็บมา มันก็หมากมันสิบ่งามปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันสิเบิดแล้ว หมดหน้ามันแล้ว เขาเจ้าขายเบิดแล้ว แซ่บเลยพี่น้อง เอาไปตำนะ ถั่วลายแล้วก็ถั่วขาวพี่น้องค่ะ มามามา แซ่บแน่นอนพี่น้อง เฮ็ดเองกับมือ บ่ได้กินโดนแล้วอยากอยาก ไผบ่กินอันกะปอมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อ ลองเบิ่ง เบิ่งบักถั่วเกียง แซ่บยั่วๆๆ อาหารป่าพี่น้อง มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกียงสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง คลิปสั้นๆคือเก่าพี่น้อง ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี